โหอันนี้ตั้งไว้ให้กูเลยเหรอเนี่ย
ใช่กูรู้มึงจะมา
โอ้โหและนี่คืออะไรเนี่ยติดไมค์ไว้ทำไม
อันอันนี้ไมค์ไวเลส เพราะว่าวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปกัน
บอกเขาหมดเลย
<laughs> บอกหมดเลย
มึงไม่ถ่ายกล้องอีกตัวให้เห็นหมดในห้องเลย
นี่ไงเดี๋ยวกูถ่ายแป๊บนึง เนี่ยอันนี้อันนี้คืออันนี้คือตากล้องของเรานะครับอันนี้อันนี้เดี๋ยวเป็นนักแสดงอีกคนนึงอันนี้
รอรอเข้าฉาก
กล้องกล้องเราอันนี้เราก็มีไฟเห็นไหม
นี่ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ซื่อสัตย์มาก
ใช่เราไม่โกหก
งั้นเราเริ่มเข้าสคริปต์แรก
สคริปต์แรกก่อนนะครับ
โอ้อันนี้เลียวเลียวไป
ที่ที่มึงเตรียมมาว่ามึงจะพูดอะไรนะ
เรื่องงานไงแบบว่าทำงานหนักไงเบื่อมาก
ทำงานหนัก
เออ
เบื่ออย่าไปเบื่อเลยดีกว่าไม่มีงานทำ
มันหนักทุกวันนะดิ
มึงทำอะไรวะ
เป็นนักกีฬายกน้ำหนัก
เออดีละงานมันหนักจริงเอ้ยมึงเป็นนักกีฬาก็ทำถูกแล้ว
อ้าวเหรอโอ้และจะบ่นอีกเรื่องนึง
ทำไม
วันนั้นไปฟิตเนสไปยกแบบยกน้ำหนักเป็นยกเวทอย่างเงี้ย
อ่า
คนไทยเดี๋ยวนี้แม่งไร้น้ำใจนะ
ทำไมวะ
ไม่มีใครช่วยกูยกสักคนเลย
เออจริงด้วยคนไทยสมัยเอ้ยออกกำลังกายก็ต้องออกคนเดียว
ก็มันหนักอะไม่มีใครมาช่วยกู
เอางี้เดี๋ยวกูไปสมัครนี่ดีกว่ารับจ้างยกเวทสมมติมึงอยากแข็งแรงใช่ไหมเฮ้ยมึงจ้างกูเปล่าเดี๋ยวกูช่วยยกเวทให้แล้วเดี๋ยวความแข็งแรงกูก็จะส่งให้มึง
อ่า เฮ้ยได้เหรอ
ได้
ไม่มุกนี้ได้เปล่า
แต่พูดถึงมึงออกกำลังกายแสดงว่าสุขภาพมึงก็ต้องดีขึ้นแน่นอน
ออกกำลังกายก็โอเคแหละแต่ถ้าการพักผ่อนน่ะกูนอนไม่พอไง
ดูบอลดึกใช่ไหม
เตียงมันเล็กตัวไม่พอนอน
เฮ้ยนอนไม่พอคือหมายความว่ามึงอ่ะนอนน้อยชั่วโมงแต่กูเนี่ยนอนไม่ค่อยเต็มที่เลยช่วงนี้
ทำไมอ่ะ อ้าวแสดงว่าแบบว่าเวลานอนหลับหลับตื่นตื่นตลอด
เปล่าเพราะว่าเตียงมันใหญ่เกินเฮ้ย
มันไม่ได้หมายความแบบนั้นนอนไม่เต็มที่คือแบบหลับหลับตื่นตื่น
เอาเหรอ อ๋อเราตื่นอย่างนี้ป่ะ
อันนั้นก็พริบตา
เอาเหรอ
แต่เอาจริงๆเลยนะ
ฮะ
ช่วงนี้กูนอนน้อย
มึงนอนกี่ชั่วโมงเนี่ยวันหนึ่ง
นอนแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงนี่ไม่น้อยนะ
น้อยดิ
น้อยไงวะ
กูนอนครั้งเดียว
อ๋อใช่นอนตอนคืนเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นให้นับชั่วโมงไม่งั้นถ้านอนเยอะกูไม่นอนฮึบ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 อย่างนี้เลยเหรอ แต่ของกูเนี่ยกูจะหาเวลาในการนอนแปดชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างยาก
อ้าวแล้วทำไงให้นอนครบแปดชั่วโมง
กูเลยซื้อนาฬิกามาแปดเรือนแล้วก็นอนแค่ชั่วโมงเดียว
อ๋อมันจะได้ครบ
เฮ้ย
ไม่ใช่แบบนั้นมันต้องแบบให้ครบแบบรวดเดียวแปดชั่วโมงอย่างนี้จริงๆอ่ะกูเป็นคนที่หลับลึกมาก
อ๋อ ปลุกไม่ค่อยตื่นเงี้ยดิ
ไม่ใช่
ทำไม
ลงไปนอนใต้มหาสมุทร
เฮ้ย
แต่ตอนนี้เอาจริงๆเลยคือกูอยากเปลี่ยนที่นอนมากเลย
อ๋อมึงก็ไปนอนที่อื่นอยู่แล้วนี่มึงก็ไปนอนโน่นนอนนี่อยู่แล้วมึงเปลี่ยนที่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
อ้าวเมื่อไหร่จะเข้าเรื่องเนี่ย
อ๋อคืออยากเปลี่ยนที่นอนใช่ไหม
เอออยากเปลี่ยนที่นอนอ่ะอยากได้ที่นอนแนะนำอ่ะ
ต้องยี่ห้อนี้
ยี่ห้ออะไรวะ
Morning Sleep
เอ้ย
อยากได้เลยปะ
สั่งให้กูหลังนึงเออ
เอาหลังนึงเหรอ
เอาหลังนึง
เดี๋ยวสั่งให้
ไอ้ที่นอนน่ะเหรอ
เอาเปียโนเฮ้ย
เอ้ยเอาที่นอนดิ
เอาที่นอนใช่ไหมเอาที่นอน Morning Sleep หนึ่งที่ครับหกฟุตเดี๋ยวมา
เฮ้ยแค่นี้เลยเหรอ
แป๊บเดียวมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาไวด้วย
ตั้งแต่ โอเค
Morning แปลว่าอะไร
ต้องแยกทีละคำ
อ่ะเอาละงานยากเนี่ย
มอ
มอแปลว่าอะไร
มอนี่เสียงตัวอะไร
บัวนิ่ง
นิ่งนี่ไม่ขยับเลยวัวนิ่ง
อืม
วัวไม่ขยับ
แล้ว sleep อ่ะ
สระนี่เวลาว่ายน้ำเอาไว้ว่าย
อ่า leap leap leap
น้ำ ดีฟ
เอาละยากอ่ะ
<laughs> รีบนี่คือรีบรีบ
เอานั่นมันรีบ morning sleep รวมกันเป็น
วัวไม่ขยับว่ายน้ำไว
อ่าคิดว่าโอเค
ๆไม่โอเคหรอก เดี๋ยวกูลองนอนกันนะกัน
เออลองนอนดูมันจะไปสบายได้ยังไงสบายได้ยังไงเราโทษโทษไม่ใช่ต้องแกะกล่องก่อน
โอ้ยแข็ง อ๋อ ถ้าแกะกล่องไม่ได้อ่ะ
แพะกล่องเอ้ยเอ้ยเอ้ยแกะทางไหนก่อน เห็นไหม นกนกนก
รออยู่ ไม่ใช่ให้นอนข้างในเขาให้นอนข้างนอก
เอ้า มึงซนยังวะ
ทำอะไรต่อเนี่ย
เราก็เอาออกมาใช่ไหม
อืม
อืม
อ่าทีนี้ก็
นะมีหมอนให้ด้วย
ไม่ใช่อันนี้ต้องเอาอันนี้ออกมา
อ๋อ เดี๋ยวข้างนอกกัน
เฮ้ยมันมันเริ่มกลางแล้วนะเริ่มฟูแล้วนะ
แกะฉีกออกเลยเออ
อ่ะชีคเฮ้ยถือว่ากลางง่ายมาก
จะบอกเลยนะว่าที่นอนเนี้ยมีทั้งหมดหก layer
เอ้ยมีอะไรมั่ง
layer แรกเลยที่มึงสัมผัสเนี่ยเขาเรียกว่า cover fabric คือมันเป็นระบายอากาศไม่อับชื้นไม่ระคายเคืองผิวไม่หยาบด้วย
ไม่หยาบเฮ้ยจริงดิไม่หยาบเหรอเฮียแม่งแม่งชอบโกหกไอ้สัตว์แม่งมึงแม่งเฮ้ยจริงด้วยครับมันไม่หยาบเลยครับ
ใช่ จริงอ่ะมันลองลองนอนก่อน ใช่เห็นไหม
แม่ง มันมันนุ่มสบายมากเลยครับผม
เออ
เฮ้ยจริงว่ะแม่งแน่นอนว่ะแม่งไม่หยาบเลยไอ้สัตว์เฮ้ยแม่งสุดยอดว่ะ
ไม่หยาบ เออ ที่นอนน่ะสุดยอด
ใช่
มึงอะสุดยอดกว่า
<laughs> ทำไมอะจริงนะ
มันไม่ใช่ไม่หยาบอย่างนั้นหมายความว่าคือพื้นผิวมันแบบไม่ระคายเคืองผิว
อ๋อ มัน เราเรามานั่งคุยกันบนนี้เลยมันนุ่มกว่านุ่มกว่าแล้วอะไรต่อมี layer อะไรอีก
อ่ะอ่ะอ่ะ แล้วคืออีก layer หนึ่งเขาเรียกว่า Cool Gel Memory Foam
ครูเจลนี่อยู่โรงเรียนเลย
Cool Gel นี่อยู่โรงเรียนวัดบ้านดอนเอออะไรแล้ว cool ที่แปลว่าเย็น
อ๋อ
คือนอนแล้วรู้สึกร่างกายเย็นสบายแล้วก็ช่วยอบอุ้มสรีระร่างกายแล้วก็มีคุณสมบัติเด่นกระจายน้ำหนักด้วย
อืม อ๋อกระจายน้ำหนัก
เออกระจายน้ำหนักเป็นยังไงนะ
กระจายน้ำหนักคือ ไม่ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆมึงส่งมาหัวกูโล่งมากเลย
layer ที่สามอีกนะ Cool Gel Comfort Foam ช่วยเสริมและรองรับเพิ่มความนุ่มให้มากกว่าเดิม
คือไม่แก่เลย
ทำไมอ่ะ
มันนุ่มตลอดเอ้ย
เอ้ยมันนุ่มคนใต้เนี่ย
คนสุพรรณ
สุพรรณอะไร
สุพรรณบุรี
ไม่ใช่สุพรรณหงส์เหรอ
ไม่ใช่
อะไรต่อไป layer ที่สี่อันนี้เขาบอกเลยว่าเป็นคุณสมบัติเด่นๆของ
อ่ะ
Morning Sleep เลย
มันคืออะไรวะ
มันคือ Adaptive Coil Five Pocket Spring สปริงของมันแต่ละอันเนี่ยมันจะอิสระต่อกันลดแรงสั่นสะเทือนไปถึงด้านข้างสมมติว่ามึงเป็นคนนอนดิ้นอ่าคือกูนอนอย่างนี้
ด้วย อ๋อ อืม
อ่าแล้วแบบมึงมึงนอนดิ้นมึงนอนนอนดิ้นยังไงนะ
รู้สึกปะ
ไม่รู้สึกเห็นไหม
เนี่ยนอนจะนอนดิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นอนดิ้นอะไรของมึงเนี่ย
กูคนชอบโดนผีอำผีมันมาทับตัวกูอะดันไว้อย่างนี้ไงแล้ว
อ๋อดันแล้วแล้วเอวต้องกระดกด้วยเหรอ
เอ้าก็ผลักออกไง
อ๋อมึงลองนอนบ้างแล้วเดี๋ยวกูนอนนอนดิ้นบ้าง
นอนละ
รู้สึกป่ะ เห็นนะกูนอนดิ้น
รู้สึกรู้สึกแบบว่าแบบว่ามันมีเสียงด้วยนะเมื่อกี้
เหรอ
วิ่ง
แต่ว่าแต่ว่าเตียงไม่สั่นนะ
เออจริงไม่สั่นแต่หน้ากูสั่นเลย
เห็นไหม <laughs> นั่นแหละ นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Morning Sleep ต่อไป layer ที่ ห้า ชื่อว่า Support Base Foam
มันช่วยเรื่อง
สร้างความแข็งแรงของฐานเพิ่มความคงทนของที่นอน ก็คือแบบข้างล่างแบบหนาแน่น layer สุดท้ายนี่คือ Coil Box Coil Box นี่คือ อะไรนะช่วยประกัน
ป้องกันไม่ให้สปริงผิดรูปจากการเคลื่อนไหว
อ๋อ
เห็นไหม Coil Box อยู่เนี่ย
<laughs> คอยบอกสคริปต์
ใช่ใช่คือป้องกันไม่ให้สปริงผิดรูปที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของคนบนที่นอนอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
ช่วยป้องกันสิ่งสกปรกไม่ให้สะสมในที่นอน
ถึงว่ามันแบบต่างจากที่นอนทั่วไปเพราะว่าที่นอนทั่วไปไม่จ้างเราอันนี้
ใช่ใช่
เลยต่าง
ไม่ใช่ จะพูดถึงภาพรวมของที่นอน
ภาพรวม
Morning Sleep เลยนะ
เป็นไงบ้าง
ออกแบบมาให้เหมาะสมกับสภาพอากาศประเทศไทยและคนไทยเลย
โอ้ยอย่างนี้ที่นอนนี่ฟังมาหมดแล้วนี่กูให้ฉายาเลยที่นอนซาตาน
เฮ้ยทำไมอ่ะ
คือนอนแล้วแบบไม่อยากลุกเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
กูได้ลองนอนแล้วนี่กูแบบว่าไปนอนที่อื่นไม่ได้เลย
อ๋อเพราะว่ามึงชอบที่นอน Morning Sleep
เมียไม่ออกจากบ้าน เอ้ย พอมึงเอาที่นอนไปมึงจะไปใช้ยังไงบ้าง
ใช้นอนไง
เฮ้ย คิดดี
<laughs> เอานอนนอนใช้นอน
ๆ อ๋อ
เอาไปให้พ่อแม่นอนเพราะพ่อแม่แก่แล้ว
อ๋อ
เราก็ต้องดูดูแลหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วใครดูแลก่อน เอ้ย
เอ้ยนี่ได้ได้ตลอดเลยคำว่าหลัง
<laughs>